เริ่มต้นลองทำวิธีแรกนะครับ bisection นะครับ <coughs> เป็นวิธีในกลุ่ม bracketing นะครับ ทีนี้โจทย์เราไม่ใช่อันนี้แล้วเอามันออกไปก่อนนะครับ เริ่มต้น เราต้องจัด ให้ fx เท่ากับ0นะครับ จากโจทย์เนี่ย เขาให้เราหา h ใช่ไหมครับว่าความสูงของน้ำในถังเนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่ เพื่อให้ v ของเราอ่ะเป็น 30 Q นะครับ โดยเขากำหนดว่า r เป็น 3 นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ <coughs> ลองพิมพ์สมการลงไปก่อนนะครับ นะ พิมพ์สมการนะครับ ยืมมาก่อน เอานี้มานะครับ ก็จะเป็น เริ่มต้นเป็นเอาสมการหลักของมันมาก่อนแล้วกันนะเป็น v เท่ากับนะครับ แล้วก็ pi h กำลังสองนะครับตรงนี้เป็น h นะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับคูณอยู่กับเศษส่วนเศษส่วนเป็นยังไงครับ <coughs> คูณอยู่กับเศษส่วนนะครับ เศษส่วนเป็น fraction อันนี้นะครับ วงเล็บ อ้าว ต้องอยู่ในนี้ต้องอยู่นี้ เลื่อน cursor มาไว้บนนี้เป็น 3r ลบ h นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บ <coughs> ส่วนด้านล่างเนี่ยหารด้วยเลข3นะครับ นี่คือสมการเราถูกไหมครับ ทำไมผม enter เป็นบรรทัดที่2ไม่ได้ผมงง <coughs> งงจัง พิมพ์อีกทีก็ได้ เห็นนะผมแทรกก่อนทีนี้เรามีหน้าที่จะจัดให้เป็น fx เท่ากับ0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำแบบนี้นะครับเราก็จะพิมพ์อีก นะครับย้ายทุกอย่างไปไว้ทางนู้นนะครับ ผมก็เขียนเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะ f อะไรนะ fx ใช่ไหมในที่นี้มันเป็น h นะครับ fx เท่ากับแล้วผมก็ย้าย v ไปไว้อีกข้างหนึ่งใช่ไหมนะครับ ก็ลบ v นะครับอันนี้เป็น fx ของผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็แทนค่าอะไรนะแทนค่า r เป็น3แทนค่า v เป็น30ไปนะครับ หรือจะแทนเลยไหมอย่าเลยไว้งี้แหละแล้วเดี๋ยวเราไปผูกสูตรกันในตารางนี้กันแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมเอาชีตตัวเดิมมาใช้นะครับ แล้วก็ อ่ะโอเค อ่ะ fx ของเราคือตัวนี้นะครับอันนี้นะ อันนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับในรอบ bisection ก็คือเราต้องกำหนดค่าเริ่มต้นขึ้นมาคู่หนึ่งก่อนให้คร่อมคำตอบเอาไว้นะครับ ทีนี้วิธีเช็คว่าคร่อมไม่คร่อมก็คือเราพอเรา คำนวณ fxl กับ fxu แล้วเนี่ยมันต้องเป็นบวกตัวลบตัวนะครับ ทีนี้โจทย์แบบนี้เนี่ยเราจะเลือกค่าเริ่มต้นเท่าไหร่ดีนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ว่าเราจะเลือกค่าเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ มันต้องแล้วแต่ลักษณะของปัญหานะครับ แล้วก็ใช้สมองเราคิดเอานะครับ เนื่องจากสมองเรามันมากกว่า 84,000 เซลล์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดได้อยู่แล้ว อย่างอันนี้เนี่ยความสูงของน้ำเนี่ย ยังไงต่ำสุดก็คือ0ถูกไหมครับ คือยังไงระดับน้ำมันคงไม่ติดลบอยู่แล้วแหละ แล้วก็สูงสุดก็คือเท่าไหร่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของถัง 6 เมตรนะครับฉะนั้นถ้าหลับหูหลับตาเลือกนะครับ สุดๆเลยก็คือเนี่ยครับ ยังไงก็ต้องเป็น0ถึง6เมตรนะครับ ไม่มีทางเป็นอื่นได้ นี่คือขอบล่างสุดกับบนสุดแล้ว แต่ว่าถ้าเราจะตีให้แคบกว่านี้ เช่น ไม่รู้สิ1เมตรกับ4เมตรอะไรเงี้ยก็มันก็จะแคบลงเวลาเราตัดช่วงมันก็จะใช้รอบน้อยลงใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็เอาลองอย่างนี้ก่อนแล้วกัน แบบ อะไรอ่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ conservative หน่อยนะครับ อนุรักษ์นิยมหน่อยก็เลือกแบบนี้ รอบเริ่มต้นนะครับผมขยายก่อนนะ รอบเริ่มต้นเรายังไม่มี XO นะครับ ยังไม่มีค่าเก่า ของคำตอบก็ข้ามไปก่อน XL ก็คือไปเลือกเอาอันนี้มาเลยแล้วกันนะ0นะครับ แล้วก็ขอบบนคืออันนี้นะครับ แล้วก็ fx เราอ่ะคราวนี้โอ้ ผมต้องย่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมองไม่เห็นสมการ fxl ก็คือตามอันนี้ใช่ไหมก็คือ pi อ่ะ pi ใน Excel คีย์อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปคีย์ 3.1428 เลยนะครับ คีย์อย่างนี้นะครับ pi นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดเปิดปิดอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือค่า pi แล้วนะครับ pi คูณกับh ใช่ไหม h ในที่นี้ก็คือ x ข้างซ้ายนะครับ x ข้างซ้ายคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ยกกำลังสองยกกำลังสองใน Excel ก็คือใส่หมวกตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่เลข6นะครับ ปุ่มเลข6นะ กดยกแคร่นะครับ แล้วก็ กดยกกำลังนะครับ แล้วก็ อะไรนะ ยกกำลังสองนะครับ คูณอยู่กับคราวนี้ก้อนใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็คือ ข้างบนก่อนแล้วกันนะข้างบนก็จะเป็น 3 คูณ r ในที่นี้คือ 3 นะครับ แล้วก็ลบ h h ก็คือตัวแปรที่ต้องติดไว้คือตัวนี้ xl นะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย 3 นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะจบแล้วมั้งเนาะ แล้วก็ลบ v v ในที่นี้ที่เราอยากได้คือ 30 นะครับ ปั้งนี่คือของเราเป็นลบ 30 นะครับ โอเคแล้วก็ อีกอันหนึ่งนี่ditto มาเลยนะครับ ก็คือถ้าความสูง 6 เมตร แต่เต็มถังเลยนะ เต็มถังเลยก็คือ เท่าไหร่ 80 คิวใช่ไหมเนี่ยคือจุได้ 80 คิวนะครับ โอเคไหมครับ x ใหม่ถ้าเป็น bisection x ใหม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ก็คือ เอาอะไรนะ บวกกันหาร 2 ใช่ไหม ใส่วงเล็บนะครับ xl บวก xu นะครับ ทั้งหมดส่วน 2 นะครับ นี่คือ คำตอบโดยประมาณของเรานะครับ อยู่กึ่งกลาง fxr ก็ copy สูตรมาก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนลิงก์เปลี่ยน อะไรนะเซลล์ต้นทางนะครับXR เราต้องอยู่ในตำแหน่งอะไรนะ B 3 3ใช่ไหมครับB 3 3นะครับ B 3 3โอเค error รอบแรกไม่คิดนะครับ ข้ามไป พอขึ้นรอบใหม่นะครับ x เก่าก็คือ x ใหม่เมื่อรอบที่แล้วนี่ลากได้เลยนะครับ ส่วน XL อันนี้ต้องผูกสูตรใช่ไหมครับ ถ้าเช็คว่าซ้ายคร่อมอ้อเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกเนี่ยเวลาเราเลือกค่าเริ่มต้นมาเนี่ยต้องเช็คก่อนนะครับว่า fx เป็นบวกตัวลบตัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะต้องเป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับ ถ้าผิดแปลว่าเราต้องผูกสูตรอะไรตรงไหนผิดนะครับ โดยมากก็จะเป็นสูตรตรงนี้แหละครับ ตรง XL กับ XU นี่แหละ อ่ะ XL คิดยังไงนะครับ ถ้าซ้ายคร่อมใช่ไหมครับ ซ้ายคร่อมนี่เช็คด้วยการเอา FXL คูณกับ FXR นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า0นะครับแปลว่าซ้ายคร่อมนะครับ ถ้าซ้ายคร่อมก็แปลว่า ขอบซ้ายจะเป็นตัวเดิมก็คือ B 29นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าซ้ายไม่คร่อมขวาคร่อม ถ้าขวาคร่อม ขอบซ้ายในรอบใหม่จะเป็น XR เมื่อรอบที่แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ เรียบร้อย เนื่องจาก XL กับ XR FXL กับ FXR เป็นบวกตัวลบตัวแปลว่าซ้ายคร่อมใช่ไหมครับ ถ้าซ้ายคร่อมนี่ XL ต้องเป็นตัวเดิมนี่recheck ดูนะครับ ว่าเราผูกสูตรถูกไหมนะครับ XL ออกมาได้ตัวเดิมนะครับ ถัดไป หาขอบขวาครับ ขอบขวาเกิดจาก เช็คว่าซ้ายคร่อมไม่คร่อมเหมือนเดิมนะครับ fxl คูณ fxr นะครับ แล้วเช็คดูว่าเป็นลบไหม ถ้าซ้ายคร่อมเนี่ย x ถ้าซ้ายคร่อม xu จะต้องเป็น xr เมื่อรอบที่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่คร่อมก็คือตัดซ้ายทิ้งเก็บขวาไว้ ขวาก็จะต้องเป็นขวาตัวเดิมคือ b 30โอเค อันอื่นเป็นสูตรเดิมนะครับ copy มาเลยนะครับ แล้วก็ ช่องไม่พอขยายได้นะครับ แล้วก็ผูกอะไรนะ ผูก error ไว้นะครับ ก็คือ x ใหม่นะครับ ลบ x เก่านะครับ หารด้วย x ใหม่นะครับ แล้วก็เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ปับ อ้าว ผิดทั้ง100%เลยเหรอเนี่ย โอเค จากนั้นลากเลยครับ copy ไป นะครับ ก็ไปจบที่รอบที่ 11 นะครับ รอบที่ 11อ๋อเรายังไม่ได้กำหนด error เลยข้อนี้เขาไม่ได้บอกเรามาใช่ไหมแต่เราก็ใช้เนี่ยครับ0.1%เหมือนเดิมก็แล้วกันนะ0.1%เหมือนเดิมก็นี่ครับ ได้ 11 รอบ ถ้าเราบอกว่า error เรา 1%สมมุติ มันก็จะจบที่ 8 รอบ นะครับ แต่ถ้า 0.1%ก็จบที่ 11 รอบ ถ้า0.01%ล่ะ ลองดูสิ ทำละเอียดละเอียดบ้างก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็น Excel เนี่ยนะ เราจะไปไกลแค่ไหนก็ได้นะครับ นี่แล้วกัน แก้ tolerance ดีกว่า เอาเป็น 0.01%นะครับ อ่ะ 0.01%ไปจบที่นี่ครับ รอบที่ 15 นะครับ แล้วคำตอบเราก็เป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ ใช่ไหมก็คือระดับน้ำตรงนี้สูง 2 เมตรนะครับ ก็ยังไม่ถึง ไอ้นี่เลย ยังไม่ถึงรัศมีมันเลยนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าค่าเริ่มต้นเท่ากับรัศมียังไงก็ convert เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดเราตีขอบให้มันเป็น 3 นะ มันจะจบตั้งแต่ โอ้ยจบสูสีไว้ก็จบ 14 รอบเหมือนกันไว้ นะครับ โอเค นะครับ แต่ผมเอาเงี้ยเอาแบบอะไรนะ conservative ครับ เอาระดับน้ำต่ำสุดสูงสุดที่เป็นไปได้เลยแล้วกันนะ ยังไงก็ไม่ผิดนะครับ ใช้ 15 รอบ ตรงนี้จริงๆก็จะต้อง recheck แหละเนาะแต่ว่าเพื่อความกระชับนะครับ ผมอาจจะไม่ recheck คำตอบข้างล่างแล้วนะ ไป recheck เอาเองนะครับ โอเคไหมครับ แต่ว่าเราได้คำตอบแล้วแหละว่าระดับความสูงของน้ำในถังก็คือ 2 เมตรนิดๆนะครับ ก็คือ อะไรอะ2 เมตรกับ 2 เซนกว่าๆนะครับ 2.7 เซน ตรงทบไอ้อะไรนะทวนคำตอบข้างล่างนี่ผมไม่ทำให้ดูแล้วนะครับ ไปทำเองนะครับ จะได้ประหยัดเวลานิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งเข้าไปแล้วนะครับ วิธีแรก bisection นะครับ ใช้ 15 รอบนะครับ ได้คำตอบเท่านี้นะครับ โอเคจบวิธีแรกนะครับ